สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาสุขศึกษาป.2 ครูจะมาสอนในเรื่องความสำคัญของเพื่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนเข้าใจความสำคัญของเพื่อน 2. นักเรียนสามารถแยกแยะสิ่งที่ควรและไม่ควรปฏิบัติต่อเพื่อนได้ เราก็เปิดเรียนกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ แต่การเปิดเรียนของเราไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนทำให้นักเรียนไม่ได้เจอกับเพื่อนๆ ตอนนี้นักเรียนคิดถึงเพื่อนไหมคะ แล้วนักเรียนคิดถึงเพื่อนคนไหนบ้างเอ่ย ถ้านักเรียนคิดถึงเพื่อน นักเรียนรักเพื่อน เมื่อนักเรียนไปเจอเพื่อนอีกครั้ง นักเรียนก็จะต้องเรียนรู้จากคลิปนี้ ว่านักเรียนควรปฏิบัติต่อเพื่อนอย่างไร ก่อนอื่นเรามารู้จักความสำคัญของเพื่อนกันก่อนเลยนะคะ ความสำคัญของเพื่อนคือ เป็นคนที่เราสามารถเล่นด้วยได้ ไว้ใจซึ่งกันและกัน ปรึกษาหรือคอยช่วยเหลือสิ่งต่างๆ ไปเรามาดูสิ่งที่ควรปฏิบัติต่อเพื่อนกันนะคะ 1. มีน้ำใจ มีน้ำใจนั้นสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่โรงเรียนเปิด และนักเรียนสามารถกลับมาเรียนที่โรงเรียนได้ เมื่อมีการเรียน และเพื่อนของนักเรียนไม่เข้าใจ และนักเรียนสามารถอธิบายเพื่อนได้ นักเรียนก็สามารถสอนการบ้านให้เพื่อนได้ หรือถ้าเพื่อนถือของเยอะๆ นักเรียนก็ช่วยเพื่อนถือของ หรือถ้าเพื่อนเกิดอุบัติเหตุ นักเรียนก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนได้ ถ้าเพื่อนบาดเจ็บ นักเรียนอาจจะไปบอกคุณครูให้มาช่วยเพื่อนก็ได้ค่ะ 2. ให้เกียรติยกย่อง การให้เกียรติยกย่องนั้น คือไม่ล้อเลียนปมด้อยของเพื่อน สมมุติว่าเพื่อนของเรามีรูปร่างที่อ้วนและค่อนข้างใหญ่ ก็ไม่ควรล้อรูปร่างของเพื่อนว่าอ้วน เพราะอาจจะทำให้เพื่อนเสียใจ หรืออาจจะล้อปมด้อยในเรื่องของสีผิว ส่วนสูง หรืออื่นๆ ไม่รังแกเพื่อน บางคนอาจจะเอาของของเพื่อนไปซ่อน ซึ่งเป็นการแกล้งเพื่อนหรือรังแกเพื่อนที่ไม่ดีเลยนะคะ การไม่นินทาเพื่อน บางคนเมื่อเพื่อนไม่อยู่ ก็แอบเอาเรื่องที่ไม่ดีของเพื่อนไปเล่าให้อีกคนนึงฟัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ เพราะเป็นการไม่ให้เกียรติเพื่อนนั่นเองค่ะ 3. มีความรักใคร่สามัคคี เมื่อมีการทำงานเป็นคู่หรือเป็นกลุ่ม นักเรียนก็จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักที่จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่เอาความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ และให้ความร่วมมือในการทำงานกลุ่ม ถ้าเพื่อนทำงาน นักเรียนก็จะต้องช่วยเพื่อนทำงานด้วยนะคะ 4. เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นักเรียนสามารถทำได้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันขนมให้กับเพื่อน วันไหน นักเรียนมีขนมเยอะ นักเรียนอาจจะเอาขนมมาแบ่งให้กับเพื่อนๆได้ค่ะเสียสละบางอย่างให้เพื่อน สมมุตินะคะ ว่าเพื่อนต้องการใช้กระดาษ แต่เพื่อนไม่มีกระดาษ ถ้านักเรียนมีกระดาษอยู่กับตัวเยอะพอสมควร นักเรียนอาจจะสละกระดาษให้เพื่อนได้ค่ะ ไม่ยึดของส่วนรวมไปเป็นของส่วนตน นักเรียนคิดว่าของที่ใช่ส่วนรวมในห้องเรียนมีอะไรบ้างคะครูขอยกตัวอย่างเป็นหนังสือนิทานที่อยู่หลังห้องเรียน นักเรียนบางคนอาจจะชอบหนังสือนิทานเล่มนั้นมากๆ จนเก็บเอาใส่กระเป๋าไปเป็นของตัวเอง เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ หนังสือนิทานหลังห้องเรียนเป็นของส่วนรวมที่ทำแบบนั้น นอกจากจะไม่เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้ว ยังเป็นการขโมยอีกด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ในเรื่องของความสำคัญของเพื่อน และสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำต่อเพื่อนของเรา เมื่อใดที่โรงเรียนเปิดให้กลับเข้ามาเรียนในโรงเรียนได้เช่นเดิม นักเรียนก็ลองนำความรู้ที่ได้เรียนวันนี้ไปใช้กันนะคะสำหรับวันนี้ครูก็มีภาระงานแบบฝึกหัดสุขศึกษา ใบงานชุดที่ 13-18 ให้ทำค่ะ และคลิปนี้ครูขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ